วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนประกาศจัดตั้งโดยกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นแม่ข่าย เพื่อเป็นสถานศึกษาที่จัดตั้งขึ้นตามนโยบายของรัฐบาล ที่มุ่งเน้นการศึกษาสร้างชาติ สร้างคน สร้างงาน ซึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นจังหวัดหนึ่งที่ขาดแคลนสถาบันอุดมศึกษาและมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก และไม่สามารถเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาได้ เนื่องจากความยากจน ความไม่สะดวกในการเดินทาง และเพื่อเพิ่มทักษะและพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้แก่ผู้ที่ต้องการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดจนเป็นสถาบันพัฒนาศักยภาพ ขององค์กรปกครองท้องถิ่นทุกระดับของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดสอนหลักสูตรที่หลากหลายตามความต้องการของชุมชน โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน ภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถานประกอบการต่างๆ วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน บริหารงานภายใต้พันธกิจคือ หนึ่ง จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรอนุปริญญาและหลักสูตรระยะสั้น สอง จัดทำการวิจัยในชั้นเรียน การวิจัยสถาบันและการวิจัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่น สาม บริการวิชาการให้แก่ชุมชนและสังคม สี่ สนับสนุนกิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรม ประเพณีและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในสองหลักสูตร คือหลักสูตรอนุปริญญาและหลักสูตรระยะสั้น ภายใต้การบริหารจัดการโดยคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน สภาวิชาการ หัวหน้าสาขาวิชา และหัวหน้าศูนย์ประสานงานจัดการศึกษาวิทยาลัยชุมชนในแต่ละอำเภอ เปิดสอนหลักสูตรที่หลากหลายตามความต้องการของชุมชน โดยมุ่งเน้นหลักสูตรที่เกิดจากความต้องการของชุมชนอย่างแท้จริง ได้แก่การมีส่วนร่วมของชุมชน ภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองท้องถิ่น และสถานประกอบการต่างๆ ในส่วนของการพัฒนาคนของวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน ได้พัฒนาคนโดยการกระจายโอกาสทางการศึกษา โดยเป็นการศึกษาที่แท้จริง เป็นการศึกษาเพื่ออาชีพ เพื่อการดำรงชีวิตอยู่ โดยในส่วนของวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน จะมีหลักสูตรอนุปริญญาอยู่ด้วยกันหกสาขา แต่หัวใจหลักของวิทยาลัยแม่ฮ่องสอน คือการมุ่งเน้นไปที่หลักสูตรระยะสั้น ซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลากหลายหลักสูตรตามความต้องการของชุมชน การดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนได้ดำเนินงานตามโครงการจัดการความรู้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน โดยมีจำนวน หก โครงการ ดังนี้ หนึ่ง โครงการนำร่องการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนแม่ฮ่องสอน จากรายงานของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ด้านจำนวนรายได้จากการท่องเที่ยวรายจังหวัด จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีรายได้เป็นอันดับที่ สิบเจ็ด และเป็นอันดับสุดท้ายของจังหวัดในภาคเหนือ ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ได้ว่า รายได้ดังกล่าวไม่กระจายสู่ชุมชน ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่อย่างแท้จริง ดังนั้นจึงควรมีการพัฒนาระบบการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวใหม่ โดยให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม การบริหารจัดการทรัพยากรของตนเอง วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นและความเร่งด่วนที่จะผลักดันให้เกิดการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชน ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อชะลอการเปลี่ยนแปลงต่อชุมชนในท้องถิ่น ทั้งวิถีชีวิตและวัฒนธรรม รวมทั้งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนสร้างการกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างเป็นธรรม พร้อมทั้งยกระดับมาตรฐานคุณภาพ รูปแบบที่เหมาะสมในการให้บริการนักท่องเที่ยว สนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชน และประสานความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งราชการและองค์กรเอกชน และสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง ที่เป็นหัวใจของการท่องเที่ยวโดยชุมชนก็คือ การสร้างความตระหนักให้กับชุมชน สร้างความรัก ความหวงแหน และความภาคภูมิใจในวิถีชีวิต วัฒนธรรม อันนำไปสู่การอนุรักษ์ สืบสานให้ยั่งยืน
หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้าน เล็กๆที่ เมื่อก่อนที่ยังไม่มีทางรถ จะ เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ตอนนี้ สภาพที่นี่ก็พัฒนา เปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ว่าวิถีชีวิตของที่นี่ยังเหมือนเดิม และในชุมชนนี้จะ ทำงาน เช่น การทำงานจะมีการ เอื้อเฟื้อ ทำงานซึ่งเรียกว่าออมมือกัน ต่อละบ้านหลังนี้เมื่อก่อน คนนี้เคยเป็นช่างฝีมือ ตีเหล็ก ตีเหล็ก ตีมีด เพื่อใช้ในคนเรือนใช้ในหมู่บ้าน คนที่นี่สามารถถ้ามีดเสียอะไรเสีย ก็จะมาใช้ลุงที่อยู่ที่นี่แกซ่อมให้ครับ
ฮะ โอ้เด้อ มันตัดท่านมันก็ต้องผ่านตัดท่านเนี่ย ฮะ เออเนี่ยต้องผ่านเนี่ย
นี่ครับ
เออเตรียมให้เรียบร้อยสบายมาก
ป้า ป้าเป็นคนที่ชอบทอ อยู่ตลอด ไม่ว่าเป็นเสื้อผ้า
อธิบายเครื่องมือด้วยนะ
เสื้อผ้าเป็น
ลายด้วยลาย
ย่ามสะพาย ทุกบ้านของที่นี่ผู้หญิงส่วนมากจะทอผ้าเป็นทุกคน ไม่ว่าเป็นเสื้อเป็น ย่ามสะพาย แกทำตลอด
ชุดที่ดิฉันใส่ตอนนี้คือชุดเต็มยศของชนเผ่าละวาค่ะ ตรงคอนี่คือถ้าตรงนี้ ถ้า ตรงนี้ก็จะเป็นต่างหู ตรงนี้ก็จะเป็นลูกปัดนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเงินทดด้วงอะค่ะที่ชนเผ่าจะจะทำกันเองอะค่ะ แล้วตรงนี้จะคล้ายๆเหรียญบาทแต่ไม่ใช่เหรียญบาทอะค่ะตรงนี้คือจะเป็นการมัดหมี่แต่ที่ตรงที่เรียกว่าเก็บมาจากหางนกยุงอะค่ะ ตรงนี้อะค่ะ ลายลายผ้าสิ้นของหนูนี่เก็บมาจากหางนกยุงอะค่ะ ดูดูแล้วจะถ้าถ้าดูจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับหางนกยุงจริงอะค่ะ เพราะว่าบรรพบุรุษเขาว่าเก็บเห็นเห็นนกยุงสวยก็เลยเก็บมาเป็นเครื่องประดับของผู้หญิงตรงตรงตรงผ้าสิ้นเนี่ยค่ะ สีของผ้าสิ้นต้องสีสีดำเท่านั้นนะคะ เสื้อต้องเสื้อจะมีสองชุดตรงที่ว่าสีดำกับสีขาวของผู้หญิงนะถ้าเป็นผู้ชายนี่สีขาวหมดเลยค่ะ สีขาวล้วนนะคะ เรียกว่าเผ่าละวะต้องเป็นแบบนี้ทุกทุกบ้านนะคะทุกคนนะคะ
แบบนี้คืออะไรคะ แบบนี้คือ
แบบแบบตรงตรงผ้าสิ้นต้องมีคล้ายๆกับลายหางนกยุงนี่หมดนะคะ ถ้าเป็นเป็นเผ่าละวะจริงๆอะค่ะ
ด้วยรูปแบบการบริหารจัดการเชิงรุกครอบคลุมพื้นที่ทุกอำเภอของวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน ทำให้สามารถขับเคลื่อนและดำเนินโครงการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนหรือ Community Based Tourism ภายใต้บทบาทการสร้างองค์ความรู้และพัฒนาทักษะให้กับชุมชน เน้นให้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง โดยคนในชุมชนเป็นหัวใจสำคัญของการจัดการท่องเที่ยว สร้างศักยภาพของคนในท้องถิ่นให้ใช้ความรู้ของตนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการท่องเที่ยวของชุมชน เพื่อนำไปสู่การดูแลรักษาและฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติโดยให้มีความสมดุลกับภูมิปัญญาและอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม รวมทั้งการเกื้อกูลต่อเศรษฐกิจของชุมชนในอนาคต สอง โครงการจัดการความรู้วัฒนธรรมไทยใหญ่เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ชุมชนไทยใหญ่แม่ฮ่องสอน ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีจำนวนชาวไทยใหญ่เป็นจำนวนมาก คือประมาณร้อยละเจ็ดสิบของประชากรทั้งจังหวัด จึงทำให้เมืองแม่ฮ่องสอนเป็นแหล่งของชาวไทยใหญ่ที่ยังมีความยึดมั่น เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยใหญ่อย่างต่อเนื่อง จนทำให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาของชาวไทยใหญ่ ซึ่งได้อาศัยอยู่มานานนับร้อยปี วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนได้เห็นความสำคัญดังกล่าว จึงได้ดำเนินโครงการวิจัยนำร่อง พัฒนาระบบฐานข้อมูลแม่ฮ่องสอน เมืองมรดกทางวัฒนธรรม ผลการวิจัยพบว่าชุมชนชาวไทยใหญ่ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีสิ่งที่ทรงคุณค่าดีงามหลายด้าน ทำให้เกิดการจัดตั้งศูนย์ไทยใหญ่ศึกษาขึ้น เพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านองค์ความรู้ไทยใหญ่ พร้อมทั้งพัฒนาไปสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ไทยใหญ่ศึกษาของประเทศไทย
วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนเริ่มหนึ่งคือการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลกับชุมชนนะคะ โดยจะใช้กลุ่มนักศึกษาเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะ ตัวขับเคลื่อนของเราก็คือมีการลงเก็บข้อมูล เก็บข้อมูลเสร็จแล้วเราก็ลงพื้นที่สัมภาษณ์ชาวบ้าน โดยให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมกับเราทุกขั้นตอนในการดำเนินงานค่ะ เรามีการทำหลักสูตรเกี่ยวกับ การสอนศิลปะวัฒนธรรมของไทยใหญ่นะคะ คือการลำนกลำโต โดยใช้หลักสูตรของที่วิทยาลัยร่วมกับโรงเรียนค่ะ เราได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของชนชาติไทยใหญ่ ซึ่งเป็นชนชาติที่มีมีอายุยาวนานมากทำให้เราต้องรู้ว่าเราควรจะมีการพัฒนาไปฟื้นฟูด้านไหนของ ชนชาติไทยใหญ่ โดยที่จะเอาแบบแปลนจากบ้านคาหารเป็นตัวนำร่องไปค่ะ
วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนจึงได้มีการดำเนินการจัดการความรู้ด้านวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตไทยใหญ่ให้เกิดขึ้น เพื่อนำองค์ความรู้ด้านวัฒนธรรมประเพณีไทยใหญ่ มาสร้างมูลค่าเพิ่มให้ชุมชน เกิดการตระหนักหวงแหนวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของตนเองให้คงอยู่ต่อไป
ไทยใหญ่นี้ก็เอกลักษณ์ของเขานี่ก็จะวิถีชีวิตจะจะโดดเด่นอยู่นะครับ เรื่องประเพณีนะครับ ประเพณีวัฒนธรรมนะครับ ก็สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ เกือบสองร้อยกว่าปีนะครับ ก็สืบทอดกันมา จนปัจจุบันเป็นวิถีชีวิตที่ดำรงชีวิตอยู่เป็นประจำ แล้วก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา
การต้อนรับคือของไทยใหญ่หนึ่ง อย่างน้อยต้องมีน้ำดื่มใช่ไหมครับถ้าขึ้นมา บนบ้านที่หัวบันไดจะมีหม้อน้ำใช่ไหมครับที่ผมเป็นไทยใหญ่ผมดีใจพ่อแม่ของเราเป็นไทยใหญ่แต่การสืบสานวัฒนธรรม จารีตประเพณีเราต้องยึดถือจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขานับถือกันมาอย่างน้อยเราต้องรักษาของแม่แม่ฮ่องสอนไว้ก่อนคือของไทยใหญ่
สำหรับวิทยาลัยชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนคือตอนนี้วิทยาลัยชุมชนกับชุมชนบ้านเมืองปอนได้ ทำกิจกรรมร่วมกันคือได้ให้งบประมาณการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่เยาวชนด้านการทำจองพาราทำขนมมงคลในปอยสั่งลองเช่นข้าวแตกปั้น ข้าวปองต่ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้าวแตนแล้วก็จะมีเวทีเล่าคนเฒ่าเล่าขานตำนานเมืองปอนคือจะบูรณาการร่วมกันกับวิทยาลัยชุมชนนะคะ
ก็ว่าเราก็เป็นเครือข่ายวิทยาลัยชุมชน ฉะนั้นเราขอทางวิทยาลัยชุมชนได้บรรจุว่าภาษา ไทยใหญ่หนังสือไทยใหญ่เนี่ยให้ได้บรรจุเข้าไปสอนให้ในลูกๆหลานนั้นนะแม่ฮ่องสอน เราก็ยังพยายามว่าในหมู่บ้านเรา กลุ่มเยาวชนให้ ลูกหลานของเราทุกคนให้อ่านหนังสือไทยหนังสือไทยใหญ่ได้เราก็พยายามให้เป็นอย่างนั้น ทางวิทยาลัยชุมชนก็พยายาม ให้ทุกคนได้ศึกษาภาษาไทยใหญ่